You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
อ่ะเชิญเลยครับ เอ็ม พี เอา MICRO ก่อนเลยครับ
โอเคได้ก็วันนี้ก็มีทางของเรามี initiate นะครับตัวตัว MICRO นะครับก็เราให้เป็นคำแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยกลางปีหน้าอยู่ที่สิบเอ็ดบาท นะครับก็มี upside จากราคาปิด เมื่อเมื่อวานเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมเล่าเล่างี้ก่อนว่า MICRO เนี่ยก็ทำธุรกิจเป็นตัวปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสองเท่านั้นนะครับ โดยโดยก็รถ รถมือสองที่เขาปล่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็อายุประมาณสัก หกถึงยี่สิบ ปี นะครับแม้เรียกคิดเป็นประมาณสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมดนะครับ ก็ในในในจุดที่น่าสนใจเนี่ยของ MICRO นะครับก็ผมดูแล้วมีอยู่ประมาณสามประเด็นด้วยกันนะครับก็ประเด็นแรกเนี่ยคือว่า MICRO เนี่ยเขาอยู่ใน อยู่ในตลาดที่มีคู่แข่งเข้ามาได้ยากเพราะว่ามันอาศัย expertise ในการประเมินราคารถรถบรรทุกมือสองนะครับเพราะว่ารถบรรทุกมือสองเนี่ย detail มันเยอะนะครับทั้งทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวยางตัวสภาพการใช้งานหรือว่าพวกนี้แต่นั้นแต่ละรุ่นเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับซึ่ง background ผู้บริหารของ MICRO เนี่ยก็ทำอู่ซ่อม รถบรรทุกมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องการตีราคาเรื่องการดู part ดูรถว่าย้อมแมวไม่ย้อมแมวเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษด้านนี้นะครับก็เลยทำให้เขาสามารถทำตัวประเมินราคารถมือสองได้เนี่ยตั้งแต่หกปีเป็นขึ้นไปอายุนะครับจนถึงสิบ ยี่สิบปีนะครับอันนี้เป็นจุดแข็งหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าเป็น durable competitive advantage ของตัว MICRO เลยนะครับที่ทำให้เขาอยู่ในตลาดนี้มานานแล้วก็เราเห็นการเติบโตเนี่ยระดับสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาต่อเนื่องหลายปีนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยที่ที่เราคิดว่าตัว MICRO เนี่ยน่าสนใจนะครับก็คือเรื่อง position ใน market ของเขานะครับต้องบอกว่าตลาดรถรถบรรทุกเนี่ย ซื้อขายกันนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นรถมือสองอีกครึ่งหนึ่งเป็นรถใหม่นะครับดังนั้นเนี่ย volume การซื้อขายรถบรรทุกมือสองเนี่ยไม่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ารถบรรทุกมือหนึ่งนะครับแต่ว่า market ของผู้ปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสองเนี่ยมัน fragment มากนะครับ MICRO ที่เป็นผู้นำเนี่ย market share ไต่ขึ้นมาเนี่ยจาก สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เพิ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับดังนั้นตลาดเนี่ยยังค่อนข้าง fragment แล้วก็ไม่ได้มี professional player มากนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารายใหญ่อย่างเอเชียเสริมกิจอย่างราชธานีลิสซิ่งนะครับเขาไม่ลงมาเล่นบนรถอายุที่เกินสิบปีนะครับเนื่องจากว่าต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการตีราคาค่อนข้างสูงนะครับซึ่งเป็น segment ที่ MICRO เล่นอยู่ นะครับในขณะที่ตัว คู่แข่งรายรายย่อยๆอย่าง local operator ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความได้เปรียบเรื่องฐานทุนเหมือน MICRO ที่เขาเพิ่งเข้าตลาดมาแล้ว cost of fund เขาเนี่ยเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับในขณะที่ฐานทุน ดี อี ตอนนี้ ศูนย์จุดห้า เท่าเอง นะครับยังเบ่ง loan ได้อีกประมาณ สองถึงสาม เท่าตัว นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าภาพที่สองเนี่ยมันน่าจะทำให้ MICRO เองเนี่ยอยู่ในตลาดที่เติบโตสูงและ ค่อยๆและเป็นคนที่ค่อยๆรวบรวม market share เข้ามานะครับเพราะตลาดมัน fragment มากนะครับการกิน market share เนี่ยผมเชื่อว่ายังทำได้ต่อเนื่องนะครับตอนนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน forecast เราดูอีก สองถึงสาม ปีเนี่ย market share สิบเปอร์เซ็นต์ บวกดูแล้วทำได้ไม่ยากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นหุ้นตัวเล็กที่มี potential การเติบโตที่ที่สูงนะครับ ส่วน point ที่สามเนี่ยเราเราเราดูแล้วเนี่ยตลาดรถบรรทุกมือสองเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มาแรงมากๆตั้งแต่ปีที่แล้วในช่วงที่มีโควิด แหละนะครับเพราะว่า ผู้ผู้ประกอบการรถบรรทุกเนี่ยถึงขนส่งเนี่ยก็เน้นไปใช้รถมือสองเพื่อลดต้นทุนการลงทุน นะครับแต่ว่ารายได้การขนสินค้าเนี่ยเขาไม่ได้จำแนกนะครับว่าใช้รถมือสองหรือมือหนึ่งขนดังนั้นเนี่ยรายได้มันเท่าเดิมครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนในรถมือสองช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ไม่แน่นอนเนี่ยคนก็หันมาลงทุนเยอะนะครับดังนั้น demand ต่อรถมือสองโดยเฉพาะรถบรรทุกเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับดังนั้นภาพใหญ่เนี่ยเอื้อเขาด้วยนะครับแล้วก็เราไปลองย้อนดูเนี่ยในในความผันผวนของยอดขายรถมือหนึ่งกับมือสองเนี่ย ทั้งคู่เนี่ยจริงๆก็เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจนะครับแต่ว่ารถมือหนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะผันผวนมากกว่านะครับเพราะมันมีเรื่องเรื่องตัวรุ่นรถการออกรุ่นใหม่นะครับหรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนสวิตช์มามือสองแต่ว่ารถมือสองเนี่ย demand เนี่ยค่อนข้างนิ่งกว่านะครับดังนั้น visibility ของการปล่อย loan ของ MICRO เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดกว่าเมื่อเทียบกับเจ้าที่โฟกัสไปที่รถมือหนึ่งอย่าง เอส เค หรือธานีของเขาเนี่ยรถมือหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ MICRO เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถมือสองนะครับ ใน forecast เราเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นหุ้น leasing ที่โตแรงที่สุดในกลุ่มนะครับที่ที่ทางหลักทรัพย์กสิกร cover อยู่นะครับการเติบโตเฉลี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับแต่ตัวอื่นๆเนี่ยที่โตแรงๆก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบไม่เกิน สามสิบ นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นหุ้นเล็กแต่ว่ามีมีการเติบโตที่ทรงพลังพอสมควรนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่ถือว่าสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ถ้านักลงทุนดู พี อี มันอยู่ สามสิบ กว่าเท่าก็จริงนะครับ price to book อยู่อยู่กับสี่เท่ากว่านะครับแต่ถ้าดูด้วย growth ครับประมาณเนี้ย ไม่แค่ปีสองปีเนี่ย พี อี ก็จะลงมาเหลือแค่ ยี่สิบ กว่าเท่าเท่านั้นเองนะครับก็จะอยู่ลงมาใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะครับแล้วก็ผมคิดว่า valuation เนี่ยก็จริงๆตัวนี้ไม่ใช่หุ้นถูกนะครับแต่ว่าด้วย quality ของหุ้นเนี่ยที่เป็นผู้นำในตลาดที่มันยัง fragment และยังมี room การเติบโตค่อนข้างสูงเนี่ยว่ามันเหมาะสมสำหรับการซื้อขายที่มันแพงกว่ากลุ่มระดับนี้นะครับแล้วก็เรามองว่า growth ที่ดีแบบนี้ยังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า หุ้นหุ้น mid small อาจอาจจะซึมๆไปบ้างช่วงนี้แต่ว่า small cap ที่ยังมี growth แรงขนาดนี้และ deliver ได้ผมว่าค่อนข้างโอเค อีก part หนึ่งก็คือ asset quality ปล่อยรถมือสองนะครับแต่ว่า เอ็น พี แอล เขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะตอนนี้อยู่ สาม สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับกับ กลุ่ม leasing ทั้งหมดนะครับที่ทำอยู่ในนั้นเนี่ยด้วย yield ของเขาที่ปล่อยได้ระดับ สิบห้า สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คุม คุม เอ็น พี แอล ได้ดีขนาดนี้ผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ quality ค่อนข้าง proven พอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ได้ concern เรื่องว่า growth เนี่ยมันโตดีแล้ว เอ็น พี แอล จะตามมาทีหลังนะครับ ก็ฝากไว้ตัวหนึ่งอันนี้ initiate ผมคิดว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ valuation ดูตึงนิดนึงแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าตัว growth เนี่ยมันแรงนะครับเราก็เห็นหลายๆตัวที่ valuation แพงแต่ว่า growth แรงเนี่ยราคาหุ้นก็ยังปรับตัวไปต่อได้
โอเค
อันนี้เป็นจุด MICRO
โอเคนะครับนั่นก็คือหุ้น Initiate แนะนำใหม่ของเราในวันนี้นะครับ Target Price สิบเอ็ด บาทนะครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ โตแรงสุดในกลุ่มแต่ก็แพงจริงนะครับก็รับมือกับความเสี่ยงได้สูงก็ชอบหุ้นขนาดเล็กนะครับแต่ว่า growth แรงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเรื่องของความแพงนะก็ดูตัวนี้นะครับซึ่งอันนี้ต้องให้เครดิตนอกเหนือจากที่ไอซ์พูดไปเนี่ยนะครับก็จริงๆก็คือเป็นน้องใหม่ของเรานะครับที่จะมาช่วยไอซ์ทำนะครับก็ ชื่อน้องน็อตนะครับก็
ครับพิรพัฒน์
ใช่ครับก็น้องน็อตนะครับจิรพัฒน์นะครับเป็นผู้ช่วยของไอซ์นะครับในการที่ cover หุ้นตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับนี่ก็ให้เครดิตของทางน้องน็อตเขาด้วยนะครับโอเคเรามากันถึงหุ้นใหญ่บ้างนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเจออะไรมาหลายอย่างแล้วนะครับแล้วก็ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมานะครับจนทำให้ลงมากองอยู่ในระดับโซนแบบลบ หนึ่งจุดห้า standard deviation นะครับซึ่งเราคิดว่าดูทรงจากตรงนี้นะครับราคาตรงนี้นะครับน่ากลับมาเก็งกำไรสะสมใหม่นะครับซึ่งนั่นก็คือตัว เอ็ม ที ซี นะครับเดี๋ยวให้ไอซ์แตะนิดนึงครับ
โอเคครับก็จริง เอ็ม ที ซี ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ว่าก็คง laggard สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจาก New Flow เข้ามาเนี่ยทุกคนก็กังวลเรื่องการแข่งขันกับออมสิน นะครับที่เขากดดอกเบี้ยลงต่ำเหลือเกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ารอบนี้ผมผมคิดว่า ตัว ตัวการในภาพข่าวร้ายเนี่ยมันซึมซับไปในราคาหมดแล้วนะครับแล้วก็ข่าวร้ายที่จะออกมาเพิ่มอีกเนี่ย น่าจะมีได้น้อยแล้วนะครับเพราะว่า segment ใหญ่ที่แข่งกันไปเนี่ยคือตัวรถมอเตอร์ไซค์ นะครับซึ่งเป็นฐานลูกค้าหลักของตัว เอ็ม ที ซี เขานะครับในขณะที่ step ต่อไปเนี่ยผมอ่านเกมดูเนี่ยถ้า ถ้าออมสินจะประกาศอะไรออกมาอีกเนี่ยตรงนี้น่าจะโฟกัสไปที่รถยนต์บ้างนะเป็น product รถยนต์นะครับดังนั้นเนี่ยตัวรถยนต์เองเนี่ยไม่ได้เป็นพอร์ตหลักของ เอ็ม ที ซี นะครับแต่ความกังวลเนี่ยอาจจะไปตกอยู่กับเจ้าอื่นแทนนะครับดังนั้นเนี่ยในภาพ เอ็ม ที ซี ถ้าดูจากจากโมเมนตัมของของข่าวนะครับข่าวร้ายเนี่ยเข้ามาครบหมดแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยการเจาะไปที่ตัวการแข่งขันมอเตอร์ไซค์นะครับดังนั้นประเด็นแรกก็คือผมมองว่าข่าวร้ายมันซึมไปในราคาพอสมควรแล้วก็ร้ายกว่านี้เนี่ยคงคงไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ประเด็นถัดมาคือ earning momentum บ้างนะครับก็ต้องบอกว่า เอ็ม ที ซี เองเขาก็ลดดอกเบี้ยลงมาแข่งนะครับดังนั้นในไตรมาสสองเนี่ย earning คงแฟลตๆนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะครับก็จะเห็นการเติบโตมันชะลอตัวลงแหละ นะครับแต่ว่าภาพตรงนี้เนี่ยข้อดีของ เอ็ม ที ซี คือคือเราน่าจะยังเห็น loan growth ได้อยู่ นะครับเพราะว่าการเติบโตของตัวสินเชื่อเนี่ยพอเขาลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยเขา gain market share ในตลาดขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยก็มีทั้ง pro and con นะครับลดราคาจริงแต่ได้ volume เพิ่มขึ้นก็ถือว่าพอที่จะช่วยประคองตรงนี้ไปได้นะครับในขณะที่ผมมองแล้ว loan yield เนี่ยในไตรมาสสามกับไตรมาสสี่น่าจะเริ่มเห็นจุดต่ำแต่เริ่มกลับมา pick up ขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจากตัวรถตัวตัวสินเชื่อเช่าซื้อรถมือหนึ่ง ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เราเห็นการเติบโตที่ดีและน่าจะเริ่มเข้ามามีบทบาทต่อความสามารถในการทำกำไรเนี่ยในช่วงไตรมาสสี่ปีนี้จนถึงปีหน้าเป็นต้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย ผมสรุปสองข้อสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือข่าวร้ายรับไปหมดแล้วนะครับกับข้อที่สองก็คือ earning อยู่ช่วงที่โตโตชะลอลงก็จริงแต่ใกล้ๆตัว yield เนี่ยใกล้จะผ่าน bottom แล้วในช่วงนี้นะครับ valuation เองก็ดูจากที่พี่พี่บอมทำชาร์ตมาเนี่ยก็อยู่ในโซนต่ำนะในรอบประมาณสัก เจ็ดแปด ปีเข้าตลาดมาเนี่ยก็คือโซนเนี้ยคือโซนที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับดังนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าก็เล่นลุ้นตัว rebound ขึ้นมาได้นะครับเพราะราคาหุ้นปัจจุบันอาจจะต่ำเกินไปหน่อย
ใช่ครับ อันนี้ก็เสริมไอซ์นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็มองคล้ายๆกันนะครับ เป็นหุ้นที่รับรับไปพอสมควรแล้ว จริงๆ คือทั้งทั้งกลุ่มนั่นแหละนะ แต่ว่าถ้าเราจะเลือกตัวถูกสุดตัวหนึ่งของกลุ่มนี้นะครับ ก็คือตัว เอ็ม ที ซี นะครับ ซึ่งเราเราดูจากระดับนะ ถ้าเราดูตัวสวัสด์นะ สวัสด์ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะประมาณสัก ลบ ศูนย์จุดห้า standard deviation นะครับ แต่ว่า เอ็ม ที ซี เนี่ยอยู่ลบ หนึ่งจุดห้า standard deviation นะครับ ก็ เราคิดว่าจากตรงนี้ที่ไอซ์บอกไปรับข่าวไปแล้วแล้วเดี๋ยว loan yield น่าจะ pick up กลับมาได้ในช่วงปลายไตรมาสสามต้นไตรมาสสี่นะครับ เราก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งหุ้น leasing ที่อาจจะมีการเก็งกำไรกันได้ในระยะสั้นๆนะครับ คาดหวังการ rebound นะครับ เมื่อกี้ MICRO เราทำ target price ไว้ สิบเอ็ด บาทนะครับ ตัว เอ็ม ที ซี นะครับ upside ก็ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราทำ target price ไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าบาทครับ
จากเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่ามี upside อยู่ประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ก็เป็นผู้แนะนำตัวที่สามของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ